ป๊อก ภัสสรกรทนไม่ไหมเอ่ยปากเตือนมากกี้ราศีกลางไอจี ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนสำหรับครอบครัวหมื่นล้าน มากกี้ราศีบาเลนซิเอกาจิราธิวัฒน์ และสามีป๊อก ภัสสรกรจิราธิวัฒน์ที่มีแฟนคลับตามติดกันเป็นจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านมากกี้ราศีได้ออกมาโพสต์รูปภาพในรถหรูสามีป๊อก ภัสสรกร โดยเป็นภาพที่เจ้าตัวยกเท้าขึ้นมาถ่ายเซลฟี่อยู่ในรถแบบตัวแม่ของวงการบันเทิง ซึ่งงานนี้ทางด้านสามีป๊อก ภัสสรกรทนไม่ไหวรีบเข้ามาเตือนภรรยาสาว มากกี้ราศีกลางไอจี เอาไว้ว่าเท้าอะ ห้ามโดนเบาะยูโน ซึ่งทางด้านมากกี้ราศีเข้ามาตอบกลับทันทีว่าเช็ดก่อนเหยียบละคะที่ขา